ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเรือสำเภาโชคลาภวันนี้มาพบกับ มาพบกันไม่ใช่มาพบกับนะมาพบกันที่เซฟวันนะครับ ตลาด Market Place recharge market นะครับที่เซฟวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มเลยนะครับ ก็ นะ ถ้ามาในงานนะครับ มาในงานก็จะมาเจอนะ จะมาเจอกับโปรโมชั่นดีๆนะครับมามีส่วนลดให้ตั้งแต่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างอย่างลำนี้นะครับ เรือสีมหาสมุทรนะครับนี่นะ สีมหาสมุทรขนาด ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ปกติขายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆนะครับ ดีดลงมาแล้วนะครับ มีส่วนลดให้ทุกลำนะครับนะตัวนี้เป็นเรือสีมหาสมุทรเป็นเรือของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่ อ่ารวบรวม พลเมืองนะครับ รวบรวมทหารจากจันทบุรีนะครับ ไปตีอยุธยาคืนมานะครับ อ่าถัดมาทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรือฉลอมนะ เรือฉลอมตัวนี้จะเป็นเรือที่อ่า เป็นเรือที่หากินนะครับชายฝั่ง ทะเลอ่าวไทยนะครับ ลำนี้อ่าพระเจ้าตากสินก็ได้ทำการ หนีนะหนีหนีหนีพม่าจากอยุธยานะครับ ไปไปรบ ไปตีหม้อข้าวหม้อแกงนะครับไอ้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงที่ก่อนที่จะตีจันทบุรีนะครับ ก็หนีทั้งทั้งทั้งทางม้าแล้วก็ทางเรือนะครับ โดยโดยใช้ลำนี้นะครับอ่าถัดไปนะ ถัดไปตัวนี้จะเป็นเรือสำเภาจีนนะครับ เป็นเรือสำเภาจีนแผ่นดินใหญ่ขนาด สามสิบเก้าเซนติเมตรนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเรือที่อยู่ในกลุ่มของของขวัญนะครับ เป็นมอบเป็นของขวัญของฝากนะครับสำหรับญาติผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นงาน ขึ้นบ้านใหม่นะครับ งานมงคลต่างๆนะครับนะเออจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ อืมนี่ก็ปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท นะถ้ามาในงานสั่งจองในงานตัวนี้ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับมา ถัดมาฝั่งนี้นะถัดมาฝั่งนี้จะเป็นเรือสำเภาจีนฮ่องกงนะครับ น้อย น้อยครั้งนะครับที่ผมนะที่ผมจะจะทำเป็นเรือสำเภาโชคลาภนะครับ ในในไซส์ สี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ทั้งทั้งร้านนะครับ มีจะมีอยู่ลำเดียวนะเนี่ยนะ ตอนนี้ปกติจะจะขายอยู่ที่ประมาณอ่า เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ ลดลงนะลดลงเหลือเหลือ ห้าพันแปดร้อย นะครับนะไซส์ สี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับลดมีส่วนลดให้ครับเฉพาะในงานนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเรืออ่า สองใบนะครับอยู่ในกลุ่มของอ่าเรือที่ใช้ในการทำความเร็วนะครับ เรือหมาห้วนนะครับนะเรือหมาห้วนที่อยู่ในกลุ่มของกองเรือมหาสมบัตินะครับมา ถัดมาทางด้านนี้นะถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นจักรพรรดิมหาสมบัติขนาด สี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับมา ก็คือตัวนี้จะต้องใช้วันเดือนปีเกิดของของเจ้าของเรือเขานะครับเนี่ยอย่างอย่างของคุณคุณกนกเนตรนะครับ มาเป็นตัวกำหนดสร้างขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับลำนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ เหลือทำแลกเกอร์นะครับทำแลกเกอร์หรือว่าทำสีนั่นเองนะครับ เหลือเหลือเก็บสีอีกอีกสองสามครั้งนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตรงนี้นี่นะ เชือก อ่า เชือกผูกหางเสือนะยังยังไม่ได้ติดนะครับนะตัวนี้เดี๋ยวรอรอเก็บรายละเอียดก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับจะทำการส่งนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ขอเอามาโชว์ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะยัง ยังไม่ได้ทำสีนะครับนี่ยังไม่ได้ทำสีหรือยังไม่ได้ทำแลกเกอร์นะนี่นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวขอทำแลกเกอร์ก่อนนะครับตอนนี้เอามาโชว์ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดภายในเรือนั้นก็จะมีอ่าเยอะแยะมากมายนะครับอย่าง อย่างในชุดของโซนโซนทางด้านหลังนี่เห็นไหมครับนี่นะตรงนี้จะเป็นอ่าห้องบัญชาการนะครับห้องบัญชาการนะในในอดีตกองเรือที่เขาไปกันเยอะแยะนั้นนะครับเขาจะมีการสื่อสารนะสื่อสารโดยการใช้นะระยะใกล้นะครับเขาจะใช้กองใช้ค้องนะครับนี่เป็นตัว เป็นตัวที่ส่งเป็นตัวที่ส่งสัญญาณนะครับนี่กองค้องนะ ส่งสัญญาณไปทางซ้ายไปทางขวาถ้าไกลนะไกลกว่านั้นนะครับไกลกว่านั้นเขาเขาจะใช้สัญญาณธงนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ที่รับ ที่รับแรงลมนะครับว่าลมมาทางทิศทางไหนเขาจะได้ปรับใบเรือถูกแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณด้วยนะครับที่ในระยะที่มองเห็นนะแต่ถ้าเกิดว่าในวันไหนนะวันไหนที่เกิดท้องฟ้ามืดมืดมิดนะครับหรือ เกิดพายุนะครับ เขาก็จะใช้เป็นตัวตัวนี้นะครับเป็นตัวแสง แสงสว่างนะครับก็จะเป็นตัวตัว ตัวโคมนะตัวโคมตรงนี้นะครับโคมไฟนะตรงนี้ นะครับนะจะมีกองมีคล้องมีโคมไฟแล้วก็มีธงนะครับอ่าถัดมานะถัดมาทางด้านนี้นะครับนี่ก็จะเป็น ที่ที่ยังไม่ได้ทำสีครับก็ข้างในนั้นก็จะเป็น ห้องอ่าเก็บสมบัตินะครับหรือห้องปักระวางของเรานั่นเองนะครับห้องปักระวางนั้น ข้างใต้นะก็จะเป็นห้องอับเฉานะครับห้องอับเฉานี่ก็จะเก็บเครื่องชามสังคโลกเครื่องปั้นดินเผานะครับเอาไว้สำหรับถ่วงเรือนะให้ให้เรือ อ่ากินน้ำลงไปนะครับเรือจะไม่จะไม่โยกจะไม่เยกจะไม่คลอนนะครับ ถ้าถ้ามองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมพามาดู พามาดูลำลำใหญ่ๆนะครับนี่เห็นไหม นี่นี่ตรงตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะ เขาจะเห็นชัดกว่านะครับนะ เห็นเห็นไหมครับนะลำนี้ก็มีนะครับ นี่นะ นี่ ลำนี้ก็ยังลำนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่ลำนี้ลำนี้ยังไม่เสร็จยังยังเหลือบันไดนะครับเนี่ยยังเหลือตรงนี้ยังทำสีไม่ไม่ยังเก็บสีนะ ยังไม่เรียบร้อยนะครับงานงานสียังไม่เสร็จนะครับนี่นะนี่เห็นไหมครับตตามเม็ดลอกตามเม็ดลอกอยู่ข้างหน้านี่นี่ครับก็ก็ก็ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวขอขอมาโชว์ก่อนนะครับนะ นี่ ทีนี้ผ่านผ่านมาทางนี้นะครับอ่าผ่านมาทางด้านนี้ก็จะเป็นเรือหมาห้วนนะครับ โหโหเซียนสองใบหมาหมาห้วนนี่จะจะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับนะ ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มของเรือจักรพรรดิมหาสมบัติเหมือนกันนะครับที่ล่องทะเลแล้ว มาฝั่งทางอินเดียนะครับผ่านศรีลังกาไอ้ผ่านช่องแคบชวานะครับแล้วแล้วก็ไปศรีลังกานะครับผ่านสยามของเราด้วยนะครับนะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับใน ในกลุ่มของอ่ากองเรือจักรพรรดิมหาสมบัตินะครับทีนี้มาพูดถึงจักรพรรดิมหาสมบัติเสร็จแล้วนะเราเรามาพูดถึงในในส่วนของของเรือโชว์กันบ้างนะครับเรือโชว์เนี่ยเรือโชว์เนี่ยก็จะเป็นเรือที่อยู่ในกลุ่มของพวกนักสะสมนะครับพวกนักสะสมก็คือไม่ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะเรือ Golden High นะครับเนี่ย เรือ Golden High นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสามเสานะครับ Golden High นี่ก็เป็นอ่าเรือของเซอร์ฟรานซิสเดสนะครับที่ เป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอ่านักเดินทางในสมัยก่อนนะครับที่อ่าเป็นของ อังกฤษนะครับในในคริสตศักราชที่ หนึ่งแปดสี่สองนะครับหนึ่งแปดสี่สองที่เป็นเรือขนถ่านหินนะครับเป็นเรือขนถ่านสินค้าแล้วก็ใช้พอหลังจากนั้นเขามีอ่าการยึดยึดอ่าวยึดประเทศกันเขาก็เอา ลำนี้เลยนะครับไปไปเป็นตัวนะเป็นตัว ทำสงครามนะครับนะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ตัวนี้จะไม่ไว้สำหรับเสริมฮวงจุ้ยนะครับตัวนี้จะเป็นเรือที่อยู่ในกลุ่มของของโชว์นะครับถ้าจะเป็นเรือ ที่เสริมฮวงจุ้ยนั้นก็จะมี จะเป็นเรือจีนนะครับจะเป็นเรือจีนก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ ลำนี้ลำนี้นะครับ ลำลำนี้ไม่ใช่นะครับเรือเรืออ่าสีสมุทรตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะไว้ไว้สำหรับโชว์นะครับนะ สังเกตง่ายๆนะครับนะ ใบใบเขานะครับ ใบเขาจะมีก้านใบคาดอยู่แล้วทำไมแล้วทำไมเรือสีมหาสมุทรของพระเจ้าตากถึงถึงมีตัวตัวคาดนะครับตัวนี้ พระเจ้าตากสินเป็น เป็นลูกหลานของของคนจีนนะครับเขาก็จะมีเชื้อสายของคนจีนเขาก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มีการ ติดต่อสื่อสารกับ ทางเมืองจีนอยู่แล้วนะครับก็เลยนำช่างนะมามาต่อนะครับ มีกลิ่นอายของของเมืองจีนอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้ในในอดีตแล้วเขาเขาไม่ได้ใช้ เขาเขาไม่ได้ใช้อ่าวันเดือนปีเกิดเป็นตัวกำหนดสร้างนะครับ ตัวกำหนดสร้างก็จะเป็นตัวนี้นะครับลำนี้ลำนี้นะครับลำนี้นะครับลำนี้นะครับจะจะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราก็มาพบมาเจอกันได้นะครับที่ตลาดเซฟวันนะครับที่โคราชนะครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกมาก็ สามารถโทรมาได้นะครับโทรมาได้ที่เบอร์ เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หก แปด สาม สามนะครับหรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ที่รัดเดอร์นะครับ ไลน์เดิมนะครับ R A T T D R นะครับรัดเดอร์นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ